เอาเล่าให้ฟังหน่อย
พี่เริ่มตั้งแต่พี่เริ่มตั้งแต่ฝั่งนั้นก่อนค่ะ
เฟสแรก ครับ
ฝั่งนั้นจะเป็นแค่ขุดคลองไส้ไก่นะคะ
อ่าโซนนู้นเป็นคลองไส้ไก่
ค่ะ แล้วพี่ก็ปลูกกล้วยเพื่อเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
แล้วก็พี่ก็ปลูกต้นไม้อยู่ในหลุมเดียวกันเลยค่ะ
ครับผม
ปลูกหลายต้น ถ้าต้นไหนเขาโตเขาก็จะได้เห็นแล้วนี่ค่ะ
อืมปลูกตามระบบหลุมพอเพียงเลยหนึ่งหลุมปลูกหลายชนิด
ใช่ค่ะ ใช่ ผลจากการทำรอบแรกพี่ก็รู้เลยนะคะว่า เออ มันใช้ได้
อ่ะฮะ
ทีนี้แหละ พี่ก็เลยตัดสินใจทำ ก็เลยตัดสินใจ
ไม้ก็โตก็เลยตัดสินใจมาทำเฟสที่สอง
ใช่ค่ะ
เฟสที่สองคือเฟสนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือเฟสนี้เฟสที่ผมมาขุดเมื่อปีที่แล้วจะมีสระขนาดใหญ่เดี๋ยวมีภาพมุมสูงให้ดูสระฟรีฟอร์มอย่างใหญ่เลยตอนนั้นพี่อ้อบอกผมว่าน้องหลุนมาขุดสระให้หน่อยพี่อยากจะทำกระท่อมเล็กๆข้างสระนี่กระท่อมเล็กๆแกบ้า <laughs> ผมมองกระท่อมมากเลย <laughs> อ่าอันนี้คือเฟสที่สอง
กระท่อมเล็กๆค่ะ ค่ะ
หลังจากขุดไปแล้วหนึ่งปีเป็นยังไงบ้างพี่อ้อ
ภูมิใจมากค่ะ แล้วก็มีความสุขมากค่ะ
เออฮะ
เห็นไหมคะเนี่ยต้นไม้มันโตขึ้นเนี่ย
อืม
แล้วมันมี บอกไม่ถูกค่ะ
<laughs> คนปลูกเนาะผมไปสู่เฟสที่สามพี่อ้อเราเดินไปเฟสนู้น
ค่ะ
ทำไมลงเฟสหนึ่งเสร็จแล้วเฟสสองเสร็จแล้วทำไมมีเฟสที่สามต่อพี่
เฟสที่สามนี้อาจจะเป็นเพราะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมมื้อนี้หลุนชูโชคอยู่ที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับผมมาเยี่ยมชมแปลงของพี่อ้อทั้งเป็นแปลงเก่าแล้วก็แปลงใหม่ที่กำลังทำเลยนะครับผมมื้อนี้อยู่กันกับพี่อ้อครับผมพี่อ้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเราเดินไปด้วยคุยกันไปด้วยดีกว่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับผม โอเคพี่อ้อก็เป็นลูกค้าของเรานะครับขุดไว้เมื่อปีใหม่ปีที่แล้วนะครับพี่อ้อแล้วก็ตอนนี้ได้ทำการปลูกต้นไม้ไว้ไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับตามที่เห็นเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวอยากถามพี่อ้อจังเลยว่าก่อนที่จะมาทำเกษตรก่อนที่จะเริ่มเปลี่ยนความคิดมามามาทำที่ตัวเองตรงนี้นี่ทำไมถึงได้มาทำครับพี่อ้อ
เป็นเพราะว่าความร้อนมั้งคะ โลกมันร้อน
โลกมันร้อน
ประมาณนั้นค่ะเพราะอยู่ตอนอยู่เยอรมันเวลาไปเก็บเห็ดเข้าป่า
ครับ
มันจะมีความเย็นมาก
อือฮึ
มันมีความเย็นความสดชื่นเลยก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มาเมืองไทยทำไมมันถึงได้ร้อนตับแตกร้อนแล้วอยู่ไม่ได้เหงื่อออกนู่นนี่นั่น
ครับ
ก็เลยมีความคิดว่า อยากจะสร้างป่าของตัวเอง
อืม
อยากจะมีป่าเห็ดของตัวเองก็เลย เนี่ยแหละค่ะ ลงมือทำเลย
เริ่มจากเรามาเจอที่ไทยแล้วร้อน
ใช่ค่ะ
กับอยู่ฝั่งนู้นมันอากาศเย็นเขามีป่า
ใช่ค่ะ เขามีป่าอุดมสมบูรณ์มากค่ะ
ก็เลยอยากมาสร้างป่าเป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะ อยากมีป่าเห็ดเป็นของตัวเองค่ะ
อ๋อ ครับผมพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับพี่อ้อ
ทั้งหมด ถ้ารวมของพี่สาวด้วยน่าจะสามสิบหกไร่ค่ะ
สามสิบหกไร่ แต่เราแยกทำเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แบ่งเป็นเฟส เหมือนพี่อ้อทำตั้งแต่ปีก่อนแล้วเนาะพี่อ้อเนาะ
ใช่ค่ะ
เฟสแรกเอาเล่าให้ฟังหน่อย
พี่เริ่มตั้งแต่พี่เริ่มตั้งแต่ฝั่งนั้นก่อนค่ะ
เฟสแรก ครับ
ฝั่งนั้นจะเป็นแค่ขุดคลองไส้ไก่นะคะ
อ่า โซนนู้นเป็นคลองไส้ไก่
ค่ะ แล้วพี่ก็ปลูกกล้วยเพื่อเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
แล้วก็พี่ก็ปลูกต้นไม้อยู่ในหลุมเดียวกันเลยค่ะ
ครับผม
ปลูกหลายต้น ถ้าต้นไหนเขาโตเขาก็จะได้เห็นแล้วนี่ค่ะ
อืม ปลูกตามระบบหลุมพอเพียงเลย หนึ่งหลุมปลูกหลายชนิด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนั้น อันนั้นสามปีที่แล้ว
น่าจะ
ใช่ไหม สองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้วค่ะ
โซนนั้นคือสองปีที่แล้วทำไว้ซีกหนึ่งนะครับผม
ใช่ค่ะ
อันนั้นคือสวนแรก
ค่ะ
หลังจากทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างพี่อ้อ เอาผลของการทำรอบแรกก่อน
ผลจากการทำรอบแรกพี่ก็รู้เลยนะคะว่า เออ มันใช้ได้
อ่ะฮะ
ทีนี้แหละ พี่ก็เลยตัดสินใจทำ
จากรอบแรก
จากรอบแรก
เราทำมันก็ทำได้นี่หว่า
ใช่ค่ะ
ต้นไม้ก็เกิด
ต้นไม้ก็เกิด
กล้วยก็สวยด้วยตอนนั้น
กล้วยก็สวยค่ะตอนนั้นค่ะ
อ่า ต้นไม้ก็โต
ก็เลยตัดสินใจ
ก็เลยตัดสินใจมาทำเฟสที่สอง
ใช่ค่ะ
เฟสที่สองคือเฟสนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่คือเฟสนี้ เฟสที่ผมมาขุดเมื่อปีที่แล้ว จะมีสระขนาดใหญ่ เดี๋ยวมีภาพมุมสูงให้ดู สระฟรีฟอร์มอย่างใหญ่เลย ตอนนั้นพี่อ้อบอกผมว่า น้องหลุนมาขุดสระให้หน่อย พี่อยากจะทำกระท่อมเล็กๆข้างสระ กระท่อมเล็กๆแก บ้า <laughs> ผมงงกระท่อมมากเลย <laughs> อ่าอันนี้คือเฟสที่สอง
กระท่อมเล็กๆค่ะ ค่ะ
หลังจากขุดไปแล้วหนึ่งปี เป็นยังไงบ้างพี่อ้อ
ภูมิใจมากค่ะ แล้วก็มีความสุขมากค่ะ
เออฮะ
เห็นไหมคะเนี่ยต้นไม้มันโตขึ้นเนี่ย
อืม
แล้วมันมี อืม บอกไม่ถูกค่ะ
<laughs> คนปลูกเนาะ
นอนรอเก็บเห็ดแล้วค่ะ
อยากมีป่าเห็ดเป็นของตัวเองนะครับผมนี่คือความคิดเริ่มแรกในการมาลงมือทำ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับผม ตอนนี้มีเห็ดไม่มีเห็ดไม่รู้แหละ แต่ผมมองว่ามีความสุขแน่นอนเลยสำหรับการทำตรงนี้
ใช่ค่ะ
มีคลองไส้ไก่นะครับผมคลองไส้ไก่รอบแปลง มีสระขนาดใหญ่ แล้วก็มีพื้นที่ปลูกมากมายเลยนะครับผมไปสู่เฟสที่สามพี่อ้อเราเดินไปเฟสนู้น
ค่ะ
ทำไมลงเฟสหนึ่งเสร็จแล้วเฟสสองเสร็จแล้วทำไมมีเฟสที่สามต่อพี่
เฟสที่สามนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีปัญหาตรงที่ว่าลมมันพัดแรงเกินไปค่ะ เพราะลมมันมาจากทางนั้นใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วมันเข้ามาตรงบ้านเลยคือมันไม่มี
อ
มันืไม่มีตัวปะทะนะคะ
ม อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ พี่อ้อยืนตรงนั้นแหละ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม
ค่ะ
นู่นคือบ้านนะครับผม ลมพัดเข้าฝั่งนี้
ค่ะ
มันแรงเกินไป
ใช่ค่ะ
บางคนบอกว่าสร้างบ้านอยู่ข้างนอกได้รับลมเย็นดี อันนี้มันดีเกิน
ดีเกิน อันนี้ดีเกินค่ะ
ดีเกิน <laughs> ก็เลย ก็เลย พออยู่มาแล้วพอทำมาแล้ว ก็เจอปัญหา พอเจอปัญหาก็มีการปรับตัวให้เข้ากับสถานที่ต่อ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีการขุด ตรงนี้เพิ่มเดี๋ยวผมจะเดินเดินพาไปดูครับผมตรงนี้จะบอกว่าเป็นคลองไส้ไก่ก็ไม่ใช่ไส้ไก่นะครับผมน่าจะเป็นคลองไส้หมูไส้วัวนะครับผมเพราะมันใหญ่ <laughs> ขนาดความกว้างของคลองอยู่ตรงนี้นะครับผมประมาณสิบเมตรนะครับผมประมาณสิบเมตรความลึกน่าจะประมาณเกือบเกือบสี่เมตรเลยนะครับผมได้เหมือนสระยาวๆลูกนึงนะครับผมแต่มองเป็นสระหรือว่ามองเป็นคลองก็ได้นะครับดินที่ได้เราเอาขึ้นมาถมซ้ายถมขวาจากพื้นที่ตรงนี้ไกลจากเดิมเป็นท้องนานะครับผมเราก็สร้างเป็นโคกซ้ายโคกขวาโคกมีความกว้างนะครับผมจากจุดที่ผมชี้ตรงนี้ขอบไปถึงนู้นนะครับผมประมาณสิบสี่เมตรนะครับผมซ้ายสิบสี่ขวาสิบสี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณนี้นะครับผมพี่อ้อต้องการที่จะปลูกต้นไม้
ใช่ค่ะ
เพื่อเป็นแนวกันลมเนาะ
ใช่ค่ะ
กันลมโซนนี้เพื่อไม่ให้ปะทะเข้าบ้านได้นะครับผม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือนี่แหละครับคนที่เขาอยู่เขาก็จะรู้ว่าเริ่มมีปัญหาและจะแก้ปัญหายังไงก็จะเป็นการเลือกต้นไม้
ใช่ค่ะ
แผนไว้หรือยังครับอยากปลูกต้นอะไรพี่อ้อ
ก็น่าจะเป็นต้นสน
สน
สนไผ่ จากนั้นก็จะเป็นไม้ป่าผสมแล้วก็ผลไม้ค่ะ
อืม ผลไม้รวมๆกันไปเลย
ไม้ผลใช่ค่ะทุกอย่างจะรวมกันเพียงแต่ว่าพี่จะลงไม้
อืม ครับ
พวกไม้สนกับไม้ไอ้หนอมอะไรคะ เอ่อไผ่ก่อนนะคะ
สนกับไผ่เป็นแนวเนาะตัวกันลมหลักๆเลยนะครับผมตัวกันลมหลักๆก็จะเป็นสนกับไผ่มารอดูว่าพี่อ้อแกจะปลูกแบบไหนตัวนี้ผมไม่ได้ออกแบบไว้ให้นะครับผมเพราะว่าพี่อ้อแก
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เจอปัญหาแล้วแล้วก็เรียกให้เข้ามาขุดให้เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามชมกันดูเรื่อยๆว่า หลังจากขุดเสร็จแล้วปลูกต้นไม้แล้วจะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือเปล่า
ต้องได้ค่ะ
<laughs> ต้องได้นะครับ
มั่นใจเลยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะครับผมอีกปัญหาหนึ่งของพี่อ้อคือปลาเข้ามาใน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 ที่เราเยอะเกิน
ปลาช่อนทั้งนั้นเลยค่ะปลาเยอะเกิน <laughs> ไม่กล้าฆ่าเขาอ่ะ <laughs> สงสารน่ะ
คน คนอื่นเขาอยากปลูกเขาอยากปลูกอ่าแล้วก็เลี้ยงปลานะครับผมอันนี้ยังไม่ได้เลี้ยงเลยมันมาเอง
ค่ะ มาเองค่ะปลาธรรมชาติเยอะมากค่ะ
นะครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์นะครับผม
<laughs>
พอเราขุดสระ แล้วก็เดี๋ยวเดินเดินเลาะไปทางนู้นดีกว่าผมอยากโชว์โชว์ขอบสระด้วยนะครับผมเป็นเป็นแปลงที่ภูมิใจมากๆมาทำแปลงนี้แล้วขอบสระมันอยู่ลักษณะดีมากเลยนะครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ใช่ยิ่งแต่เห็นภาพมุมสูงยิ่งแต่จะเห็นความสวยงามของสระลูกนี้นะครับผมมันโค้งมันเว้ามันอ่อนช้อยอันนี้คือฝีมือของช่างโยนะครับผมช่างโยให้เครดิตช่างโยชูโชคส่วนนู่นที่เห็นก็คือช่างโอนะครับผมมาทำการทำเฟสที่สามของพี่อ้อ สวยงามมากๆเลย ป๊าดนะครับผมมาเห็นบ้านเขาก็อยากได้บ้านเขาแล้ว
<laughs> บ้านหลังเล็กๆค่ะ
เป็นพี่อ้อครับ
ค่ะ
ถามความรู้สึกหน่อย มาอยู่ไทยตอนนี้ได้กี่เดือนแล้ว
พี่มาตั้งแต่ ต้นมิถุนามั้งคะ
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาห้าเดือน
ค่ะ
ตอนนี้มีความรู้สึก
ความรู้สึกเหรอคะ
อยาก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 อยู่เมืองไทยหรืออยากกลับเมืองนอก
ก็อยากจะอยู่เลยค่ะ อยากอยู่เลยค่ะยังไม่อยากกลับแต่แต่ก็ต้องกลับค่ะ
แต่ก็ต้องกลับ
ค่ะ
มีภารกิจทางนู้นก็ต้องกลับเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่า
ค่ะ ก็ต้องไปดูแลบ้านที่นู่นเหมือนกัน
ด้วยด้วยความที่เราเกิดอยู่ไทยมีมีบ้านมีอะไรไทยผมคิดว่า อยู่ตรงนี้น่าจะ happy กว่าอยู่นู่นเยอะพอสมควรนะพี่
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดว่า มีแผนหรือยังครับว่าอยากจะมาอยู่ทางนี้ประมาณอีกประมาณกี่วันกี่ปีกี่เดือน
พี่ plan เอาไว้
แผนจะเกษียณมาน่ะ
พี่ plan เอาไว้สักประมาณสามปีค่ะ
อีกสามปีโอ้ต้นไม้น่าจะโตพอดีเลยอ๋อแสดงว่าเล็งกับต้นไม้ไว้แล้วว่าตอนนี้โตเต็มที่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เรามาอยู่ก็คือ เย็นสบายมีเห็ดกินตามวัตถุประสงค์
ใช่ค่ะ <laughs> คาดหวังค่ะ
คาดหวังไว้นะครับผม
สาวกเก็บเห็ดค่ะพี่
สวยมากนะครับแปลงพี่อ้อสวยมากเลยนะครับผมที่ผมเห็นนะครับแปลงนี้
<laughs> ค่ะ
ให้ความสำคัญในเรื่องของ น้ำ
ค่ะ
มีการเดินท่อวางระบบน้ำหยดตัวนี้พี่อ้อทำเองหรือว่าจ้างเข้ามาครับ
จ้างเขามาค่ะ
จ้างเข้ามา
ค่ะ
ก็คือจ้างบริษัทมืออาชีพมาเลย
ใช่ค่ะ
ทำทีเดียวจบ
ทำทีเดียวจบค่ะ
อย่างที่เห็นตัวนี้ระบบวางท่อก็คือเอ้ยระบบน้ำคือเราสามารถเปิดปิด
ค่ะ กับมือถือ
กับมือถือได้
ค่ะ
นี่นี่คือการใช้เทคโนโลยี
คือถ้าเราอยู่ที่นู่นใช่ค่ะ
อ่ะฮะ
เราก็สามารถเปิดดู เปิดดูในแอปแล้วก็เราก็เปิดปิดได้ตามใจชอบเราว่าจะเปิดกี่โมงปิดกี่โมงประมาณนี้เนี่ยค่ะ
อืมนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีเงินแต่ไม่ค่อยมีเวลานะครับผมเอาเวลาตัวเองไปหาเงินเอาเงินมาลงทุนสร้างระบบที่มันง่ายกับตัวเราเนาะพี่อ๋อเนาะ
ค่ะค่ะ
ผมว่าคุ้มนะ
คุ้มค่ะ
ดีกว่าเราจะมาเดินลากสายยาง
ไม่ไหวค่ะ
รถ
ก่อนที่เขาจะมาทำให้พี่ตอนนั้นเขาไม่มีเวลา
<laughs> อ่า
พี่ซื้อเรือ แล้วก็ลากรถเองนะคะสี่ชั่วโมงค่ะเอวเกือบหัก <laughs> เพราะพี่กลัวเขาตายอ่ะรถ
อ่าฮะ
พอปลูกเสร็จแล้วก็คือว่าตายแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ยเขาจะรอดไหมซื้อเรือมาเลยค่ะ
ดีพี่อ้อไม่โดนเหมือนผม
เดินลาก เดินลากสี่ชั่วโมงเกือบเป็นลม
ผมโดนลูกค้าแบบนี้แหละผมไปทำแปลงให้ลูกค้าพี่อ้อ
ค่ะ
ขุดคลองลูกค้าก็เห็นเขาทำเนาะเห็นในรีวิวเขาซื้อเรือมา
ค่ะ
แล้วก็ซื้อมาลากนี่แหละพอลากเสร็จไอ้เรือมันไปติดติดกิ่งไม้ดึงไปดึงมาดึงแรงคว่ำ
ค่ะ
<laughs> ใช้ได้ประมาณสองชั่วโมง <laughs> ผมผมฟังแกพูดผมทั้งขำผมทั้งสงสารนะจะจะขำจะจะสงสาร <laughs> เอาว่ากันไปเป็นประสบการณ์แกไปแกบอกโอ๊ตรอบหลังต้องใส่ทุ่นใหญ่ๆแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่พี่น้อง เห็นคลองพวกนี้นะครับน้ำใสๆปลาเยอะมากนะครับผมปลาช่อนเยอะมากเลยนะครับ
มีทั้งปลา มีทั้งหอย มีทั้งกบ มีทั้งปูค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ
แต่แต่เสียดายเนาะไม่กล้ากินเขา
กลัวค่ะ
กลัวบาป
<laughs> กลัวบาปสงสารเขาค่ะ
ทำไว้นะครับผม แต่ไม่ไม่แต่ไม่ได้เปิดให้คนมาหากินนะครับยังเป็นสถานที่ส่วนบุคคลอยู่นะ
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาเลี้ยงไว้ดูเล่น
เลี้ยงเอาไว้อนุรักษ์มั้งค่ะ เอาไว้เผื่อญาติๆเข้ามาเขาอยากจะทำก็ปล่อยเขาค่ะ
เนาะเผื่อเผื่อมีกิจกรรมนะครับเอ๊ะเห็นว่าอนาคตถ้าเกิดว่ามีมีญาติญาติมาก็อยากทำเป็นที่
ใช่ค่ะ
กางเต็นท์มีอะไรใช่ไหมพี่อ้อ
ค่ะ
พอได้ญาติญาติมาหาเนาะจะได้รำลึกถึงบรรยากาศของความลำบากเหมือนสมัยแต่ก่อน
ค่ะ <laughs> กินน้ำอะไรนะคะกินน้ำเอ่อ กินน้ำตามรอยเท้าควาย
<laughs> สมัยแต่ก่อนขนาดนั้นเลยนะครับผมสมัยแต่ก่อนใช่แต่ตอนนี้มันไปไกลโอ้มุมนี้สวยมากเลยกระท่อมตรงนั้นจะทำอะไรพี่อ้อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตรงไหนคะ
อืม
น่าจะศาลาค่ะ
เป็นศาลา
แต่พี่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะใส่หลังคาหรือเปล่าหรือว่าจะทำแค่กันตก
อ๋อ
แล้วก็มีสะ มีตัวเดินมานะคะ
อืมทำเป็นตัวโครงสร้างไว้ก่อนนะครับแค่นี้ก็สวยแล้วครับผม
ค่ะ เพราะช่างเขายังไม่มีเวลา
น่าไปโดดน้ำมาเลยมีคนโดดหรือยังพี่อ๋อ
มีแล้วค่ะ
มีคนโดดแล้วใช่ไหม
ช่างค่ะ
บอก
<laughs> ก็ขออนุญาตกระโดด
เออโอ้ก็มันมันใสหน้าดูเลยหลานผมเห็นนะเขาอยากโดดมาบอกน้าหลุนขอมาด้วยได้ไหมโอ้ไม่รู้เขาจะให้โดดหรือเปล่าหน้าน้ำเขาสวย
อาบน้ำ ค่ะ โดดได้ค่ะโดดได้
<laughs> หลานชอบเล่นน้ำมากเหมือนมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แฟนพี่ออเคยโดดหรือยัง
แกกลัวงู
เหรอ จริงไม่กล้าโดด
จริงค่ะ ไม่กล้ากลัว
แสดงว่าแกก็เคยเห็นงูมาแล้ว
ใช่ค่ะแกกลัวงู
นี่นะครับผมบรรยากาศของคนทำนะครับมีความสุขกับการทำเกษตรไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็คิดว่าน่าจะอีก สามสี่ ปีน่าจะลงตัวเนาะพี่อ้อเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพี่อ้อน่ะ ยังอยู่นู่นแล้วยังไม่ได้เริ่มทำตรงนี้พี่อ้อ จะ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 ทำอะไรอยู่ฝั่งนู้น
ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ก็คงใช้ชีวิตอยู่ฝั่งนู้นไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
แบบไม่ได้มีเป้าหมายกับฝั่งนี้ใช่ไหมครับแต่พอมาเริ่มทำฝั่งนี้แล้วรู้สึกว่าเป้าหมายตัวเองเริ่มชัดเจนละ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เวลาก็เริ่มชัดเจนละ
ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องได้กลับมาบ้านต้องได้มาดูแลพ่อแม่ละต้องได้มาดูแลพื้นที่ตัวเอง
ใช่ค่ะ
อยู่กับตัวเองมีความสุขกับชีวิตแบบนี้
เพราะตอนแรก
ถ้าต่างประเทศคงจะไม่สามารถซื้อที่แล้วก็ซื้อบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ได้นะพี่อ้อ
ไม่น่าจะได้ค่ะ
ไม่น่าได้เนาะฝั่งนู้นน่าจะแพงมากๆแหละนะครับผม
ค่ะ แพงมากถึงมากที่สุดค่ะ
แต่อยู่ไทยนี่เราสามารถมีพื้นที่เป็นของตัวเอง
ค่ะ
ปลูกผักปลูกต้นไม้
ค่ะ
ได้ทุกฤดูกาล
ใช่ค่ะ
นี่คือความโชคดีของคนไทยกับพื้นที่ตรงนี้เนาะ
ของคนไทยใช่ค่ะ อากาศร้อนนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรแต่แล้วถ้าเราปลูกต้นไม้เยอะๆอ่ะ
ใช่
มันก็ให้ความเย็นของเราเองค่ะ
ครับ เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นสวนป่าขี่เข้ามาเป็นอุโมงค์ต้นไม้เหมือนที่คิดไว้แล้วแต่ตอนนี้มันก็เห็นภาพแล้วนะครับว่าเป็นอุโมงค์ต้นไม้
นิดๆค่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวต่อไปข้างในนี้ก็จะกลายเป็นบ้านที่เย็นสบายมีแต่คนขับแล้วก็มองผ่าน เฮ้ยมีคนแอนตี้พี่อ้อไหมลืมถามตรงนี้
<laughs> ไม่มีค่ะ
ไม่มีคนต่อต้านเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีหรือไม่ฟังเสียงเขาอ่ะ
พี่เท่าที่ได้ยินก็คือว่าโอ้ทำไมสวยจังเลยประมาณนี้ค่ะดีใจด้วยนะที่ลงมือทำสักที
อืม อืม อ๋อ
พี่ก็ว่าถ้ามัวแต่คิดแล้วไม่ลงมือทำมันก็มองอะไรไม่เห็นมันก็ยังเป็นแค่ความคิดอยู่นะคะ
อืมดีมากเลยนะครับผมผมอยู่หลายๆแปลงมีคนที่เขาแอนตี้นะพี่อ้อแบบ ทำทำไมมันเสียที่นามัน มันเอาเงินมาทิ้งมันปลูกต้นไม้ไปก็ไม่ได้กินอะไรประมาณเนี้ย
มี ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะมีสักแค่คนสองคนเขาบอกว่าเอาเอาเงินมาทิ้งหรือเปล่า
อืม
แต่พี่คิดว่าไม่ได้เอาเงินมาทิ้งนะคะมันเป็นการลงทุนค่ะ
ครับ ใช่ มันเป็นการลงทุนถูกต้องพี่อ้อ
ใช่ค่ะซึ่งเป็นระยะยาว
ใช่
เนี่ยดอกเบี้ยเดี๋ยวเราก็ได้เก็บเหมือนที่เขาพูดกันนะคะ
ถูกนี่นะครับต้องคนทำแล้วก็คนที่เข้าใจเรื่องนี้จริงๆเขาถึงจะรู้นะครับผมว่า
เพราะเดี๋ยวสักพักเราก็ได้ ค่ะ
การการทำสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องลงทุนก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องพึ่งระยะเวลาด้วย
แล้วก็ความชอบ
ใช่ แล้วก็ความชอบด้วยนะครับผม
ค่ะ
เห็นของพี่อ้อแซงไปไกลแล้วของผมนะครับผมมาเจอบ้านมาเจอสวนแบบนี้นะครับ ไม่อยากไปทำงานเลย
ใช่ค่ะ
อยากมีบ้านแบบนี้ <laughs> อยากอยู่กับสถานที่แบบนี้ ถ้าผมทำคงจะแบบเออคงจะไม่อยากไปทำงานแหละ ก็ถึงไม่ทำนั่นแหละ เพราะว่าถ้าทำปุ๊บไม่ไปทำงานนะแมคโครแล้วไม่มีงานทำอีก
<laughs> พี่ว่าอาชีพน้องหลุนน่ะเหมือนกับทำงานไปด้วย holiday ไปด้วยค่ะ
<laughs> เหมือน
ใช่ไหมคะ
holiday ทุกวันใช่ครับ
เดี๋ยวก็ขับรถเดี๋ยววันนี้ตอนเช้าอยู่สุรินทร์พรุ่งนี้ไปไปขอนแก่นเดี๋ยวไปถึงอุบลเดี๋ยวไปถึงสุพรรณเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงโน่นนะใต้อ่ะแล้วก็ภาคเหนือ
มีความสุขมาก ใช่ สนุกพี่อ้อบอกตรงๆว่าสนุกมาก
เป็นอาชีพที่น่าอิจฉาเหมือนกันนะคะ
<laughs> บอกตรงๆว่าสนุกมาก
ค่ะ
ผมติดอย่างเดียวตอนเนี้ย ผมร่างกายมันมันมันถึงวิกฤตแล้ว ผมเป็นโรคกระดูกทับเส้นแล้ว
ค่ะ อ่า
เพราะว่าขับรถเยอะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วผมก็อยากมาอยู่แบบนี้แหละ เพราะว่าได้อันทำที่ทำอยู่ได้เงินก็จริงนะพี่อ้อแต่เมื่อสุขภาพเราไม่ไหว
ค่ะ
เงินที่หาไปก็ไม่มีประโยชน์
ให้หมอ
ใช่ ให้หมอหมดแต่ถ้าทำอย่างเงี้ยได้อาจจะไม่ได้เงินเยอะ
เหมือนพี่
แต่ก็มีความสุข
มีความสุขค่ะ
ใช่แล้วก็ใช้ชีวิตแบบสุขภาพแข็งแรง
slow life
ใช่ slow life ได้ทำทำในสิ่งที่เราอยากทำมันจะไม่รู้สึกเสียดาย
ค่ะ ค่ะ
มันจะไม่รู้สึกเสียดายเวลา
ความคิดเดียวกันเลยค่ะ
ใช่ครับ
สมัยตอนพี่สาวๆอ่ะอาชีพพี่คือเป็นแม่ครัว
ครับ
พอเขาบอกว่าเฮ้ยยืนอีกชั่วโมงได้ไหมสองชั่วโมงได้ไหมได้สิได้ได้พอเห็นเม็ดเงินมาโอ้โหดีใจเพราะจะได้ส่งให้ลูกเรียนใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ได้ อ่าฮะ
ทุกวันนี้โอ้โหก็นึกเสียใจนิดนึงคือสุขภาพไปแล้วค่ะ
ใช่ สุขภาพ
ได้เงินมาก็จริงแต่ว่าสุขภาพเราต้องมาต้องมานั่งจ่ายให้คุณหมอ
ใช่ กลายเป็นว่าทำงานเหมือนเหมือนแลกกันกับสุขภาพเรา
ทำงาน ค่ะ
ได้เงินก็จริงแต่สุขภาพ เงินเพิ่มสุขภาพลดลง
ค่ะ
แต่ทำตัวนี้เงินอาจจะไม่ได้เพิ่มแต่สุขภาพดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับผมดูจากคนที่ทำเกษตรนะครับ หลายๆแปลงที่ผมไปเยี่ยมไปชมมานะครับ ทุกคนที่ผมไปเห็นคือจะมีรอยยิ้มที่อิ่มและก็สวยมากนะครับผมนี่คือถ้าเกิดว่าเราไปสัมภาษณ์คนที่เขาทำงาน เหมือนว่าทำงานเงินเดือนเนาะไม่ได้พูดดูถูกใครนะครับทำงานเงินเดือนเขาจะมีความสุขแค่รอยยิ้ม แต่รอยยิ้มเขาจะคนละแบบกับคนที่ทำเกษตรนะครับพี่อ๋อ
แห้ง
ใช่มันจะเป็นยิ้มแบบอืมเนาะยิ้มแบบมีภาระค่าใช้จ่ายมีนู่นมีนี่มีนั่นนั่นแหละหลายๆคนก็ยังยังเริ่มไม่ได้ด้วยภาระค่าใช้จ่าย
ๆค่ะ ค่ะ
แต่คนที่เริ่มได้เขาก็มีความสุขไปก่อนแล้วนะครับ
ค่ะ
อยากฝากทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับผมเริ่มทำกันเถอะเริ่มจากน้อยๆไปก็ได้เนาะพี่ออเนาะไม่จำเป็นต้องไป
ค่ะ ไม่ต้องทำใหญ่ค่ะทำตามกำลังที่ตัวเองมี
บู๊ไปยิ่งใหญ่ครับ ใช่ครับ
นิดๆหน่อยๆทำไปเถอะค่ะการปลูกต้นไม้
ใช่
พี่ว่ามันเป็นการลงทุนที่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะคุณมีความสุขที่ได้ดูแลเขา
ถูก
แล้วสองพอเขาโตขึ้นมาเรื่อยๆก็ให้ร่มเงาคุณนะ
ใช่
แล้วแล้วอันดับต่อไปได้ผลผลิตก็คือได้ได้ผลอะไรนะผลไม้นู่นนั่นได้กินได้แจก
อ่า ใช่ ได้กินได้แจก พอกินอิ่มก็เหลือก็แบ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอแบ่งเสร็จไม่ไม่รู้จะไปแบ่งใครแล้วก็ค่อยไปขาย
ขายค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่ ก็ถึงจังหวะนั้นก็จะเริ่มมีรายรับเข้ามาแล้ว
ค่ะ
ใช่ มีทั้งความสุข มีทั้งตัวเงิน แล้วก็พอหลังจากนั้นไปถ้าเรามี อ่า อยากมีความคิดต่อยอดค่อยว่ากันอีกทีนึง อยากเปิดเป็นคาเฟ่เล็กๆ
คาเฟ่
อยากทำเป็น
ร้านอาหารเล็ก
ที่พักอ่า ร้านอาหาร อยากทำเป็นที่ท่องเที่ยว อยากทำเป็น อ่า หลายๆ หลายๆ รูปแบบสามารถทำได้หมดเลยใช่ครับอยู่ที่ว่าเราจะประยุกต์ต่อไปเป็นยังไง
ๆทำได้หลายอย่างค่ะค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีป่าขึ้นมาแล้วเหมือนเรามีต้นทุนมาแล้วนะครับผม
ค่ะ
ประมาณนี้ ซึ่งต้นทุนพวกนี้มันต้องใช้เวลาครับผม ถ้าไม่เริ่มรับรองว่าไม่มีทางสำเร็จแน่ๆ
ค่ะ ไม่มีผลค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ประมาณนี้
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับพี่อ้อวันนี้นะครับผม ขอบคุณพี่อ้อมากๆเลยนะครับผมโอ้ย
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เสื้อสวยมากเลย เหมาะกับคนมาก
<laughs>
<laughs> เสื้อทีมงานนะครับผม อันนี้คือมอบให้พี่อ้อนะครับผม
ค่ะ
หรือลูกค้าทุกๆคนที่ขุดกับทีมงานชูโชคทวีทรัพย์เรานะครับผม
ค่ะ
มีทุกไซส์นะครับผม ใครอยากได้เสื้ออย่าลืมจ้างทีมงานเรานะครับ ไม่มีจำหน่ายนะครับผม <laughs> โอเค ขอบคุณพี่อ้อมากๆครับวันนี้สวัสดีครับนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์หรือนะครับผม อยากจะคอมเมนต์ อยากจะแสดงความคิดเห็น ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ใต้คลิปนะครับผม ในช่องแสดงความคิดเห็น แล้วก็ขอเป็นความคิดเห็นเชิงบวกนะครับผมนะครับ ไม่มีความคิดลบๆในคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ